รีวิวกรอบแว่นที่มีอยู่ทั้งหมดพร้อมกับบอกพิกัด เริ่มจากอันแรกนะคะ แว่นที่แอมใส่อยู่เป็นกรอบแว่นที่คนถามถึงเยอะมาก เยอะที่สุดตั้งแต่ทำคลิปมาเลยนะคะ ก็คือรุ่นนี้นี่ไปทำที่หอแว่นมานี่ทุกคนอันนี้จะให้ดูใกล้ๆ สิ่งที่ชอบคือทนมาก ใช้แบบเต็มที่มาก เช่น ตุบตับวางบนนู้นวงนี้ก็หล่นบ้างอะไรเงี้ย คืออย่างแว่นเนี้ยแอมว่าตกมาไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ รอบ อันนี้พูดจริง แล้วบางทีตกแบบเอาเลนส์ลง ไม่แตกค่ะ เลนส์ไม่แตกกรอบไม่แตกกรอบไม่หัก ซึ่งอันเนี้ยก็คือแบบ เออ ลูกรักนะคะ นี่รุ่นนี้ชอบมาก ต่อมาดีกว่าต่อมาจะเป็นของ Jill Stuart นะคะ ซึ่งกล่องแบบน่ารักมาก อันนี้ไปทำที่ร้านวอชิงตันนะคะ นี่ อันนี้น้องจะเป็นเอ่อสีเข้มขึ้นมานะคะ คือต้องบอกว่าปกติแอมจะเป็นคนชอบใส่สีประมาณนี้ ซึ่งมันจะเงินเงินอ่อนๆเลยใช่ปะ เนี่ยพอไปทำแว่นใหม่ก็เลยอยากได้สีที่มันแบบเฮ้ยตัดมาเข้มนิดนึง มันจะทำให้หน้าเราดูเปลี่ยนมันดูเก๋ขึ้น smart ขึ้นนะคะ พอใส่ก็จะประมาณเนี้ย เท่ปะโอ้คือน่ารักมากเลยอะแล้วเลนส์เขาใส่สบายจริงๆรุ่นนี้แอมก็ชอบนะ เป็นอีกแว่นหนึ่งที่แอมชอบ ก็จะมีความแบบ เฮ้ยเก๋ปะ ความเก๋ความใส่สบายไม่หนีบหูรุ่นนี้ให้นะคะ ชอบมาก โอเคไปต่อ ต่อไปนะคะ แบรนด์ Burberry ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู เฮ้ย แกงบ้าเดี๋ยวก่อน อันนี้ไม่ใช่ Burberry ฉันน่าจะเก็บคนละอันเอานี้ก่อนละกัน เป็นเหมือนแว่นที่ใส่ช่วง pre-clinic ช่วงเรียนนั้นมากๆก็คืออันนี้ แล้วก็ตามด้วยอันนี้นึกออกปะเพราะว่ามันมีความแบบเออทรงออกกลมเหลี่ยมนิดนึงเหมือนกัน อันนี้ก็จะกลมไปเลย แล้วก็มีความแบบกรอบบางๆ แล้วก็มีความสีเงินอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันก็จะใส่บ่อยนะแต่ก่อน อืม คือเป็นแว่นยุคแรกนะคะ ใครเคยเห็นก็คือ เออ ดีใจที่เราอยู่ด้วยกันมานานมากแหละ ทนมากเหมือนกัน ใครที่อยากจะได้แว่นแนวทรงกลมหน่อยนะคะ ก็แนะนำรุ่นนี้เลย เดี๋ยวไป unbox Burberry ของจริงมาละ นี่อันนี้ฉันนึกออกละ ตรา อ๋อ อันนี้นะคะ ที่ไปเลือกกรอบนี้ของ Burberry มาเพราะว่านางมีความแบบนี้ detail สีแบบนี้นะคะ น่ารักมาก แล้วแอบไม่เคยมีแว่นแบบเนี้ย มันอันนี้มันจะออกทรงกลมนิดนึงนะ แต่พอใส่แล้วมันก็เก๋ดีนะ feeling แบบ ติด glam ไหมติด glam ไหมหรือก็ไม่ได้ พอเราใส่แล้วมันก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งนึกออกปะแต่ละแว่นนะแอมคิดว่ามันก็จะส่ง character ของเราในแบบที่แตกต่างกันนะคะ อันนี้ส่วนใหญ่แอมก็จะใส่ในวันที่ต้องการความแบบว่าเออเดินขึ้นชิคขึ้นนะคะ ใส่สบายจะมีความรัดหูตรงนี้นิดนึง วัสดุเขาอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันมันดีมาก แล้วก็มันจะหนักกว่าตัวตัวนี้ที่ใส่อยู่ปัจจุบันจะหนักกว่านิดนึง แต่ว่าให้อภัยเพราะว่าก็จะมีความแน่นหนาแล้วก็เกาะติดจมูกอะไรเงี้ยดีมากแบบว่าก้มเงยอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาเลยนะคะ ใครที่ต้องการความ glam ความนี้ก็อ่ะแนะนำรุ่นนี้นะคะเป็นไงเลิศ ยังไม่หมดจ้า เยอะมาก มีแว่นกี่อันเอ่ย อันนี้นะคะเป็นแว่นล่าสุดที่แอมไปได้มาของ อะไรนะ Helen Keller ประมาณนี้ อ่ะ คือที่ตัดสินใจเลือกแว่นเนี้ยเพราะรู้สึกว่าความสีเข้มที่มีอ่ะไม่ค่อยได้ใช้สุดท้ายนะ วันที่แบบชิลๆธรรมดาวันทำงานเนี่ยก็จะชอบเลือกสีอ่อนแบบนี้มาใส่อยู่ดี เราก็เลยตั้งใจว่าโอเค ครั้งนี้เราจะเลือกแว่นสีที่อ่อนๆอยู่แล้วประมาณสีเงินอะไรเงี้ยที่มันใส่ง่ายๆเนาะที่ตัดสินใจเลือกแว่นทรงนี้เพราะว่าทุกคนดูความเก๋ตรงนี้นะ มันมีกรอบแว่นแบบหักๆแบบเนี้ยมีความแบบหลายเหลี่ยมหลายมุมอ่ะเออก็เข้ากับเราที่เป็นคนเหลี่ยมคนมุมเออไม่ใช่คือมันมีความเก๋ตรงนี้นะคะ แอมว่ามันเพิ่มความเท่ขึ้นมา แล้วเงินมันเงินคนละแบบกันนะ อันนี้มันจะเป็นเงินอ่อนๆไปเลยใช่ปะอันนี้มันจะมีความแบบเหลือบๆมันมีความเท่อะนึกออกปะลองจินตนาการถ้าแบบแอมใส่ชุดที่มันดูลุคเท่ขึ้นนิดนึง สียีนหรือว่าสีดำสีขาวอะไรเงี้ย มันก็จะกลายเป็นแบบว่าคน cool คนนึงขึ้นมาทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกแว่นนี้มานะคะ เพราะว่าเออ เรามันก็เท่ไม่เบา น้ำหนักก็เบาไม่หนักนะ แล้วก็รู้สึกว่าใส่อะ ไม่ได้ปวดหูอะไรนะ เออสำหรับแอมอะเออใส่แล้วก็อ่ะเงยหน้าอะไรได้ปกตินะคะ รุ่นนี้ก็เลิศเหมือนกันค่ะ ยังไม่หมด ทำไมอะก็จะมีแว่นสิบล้านอันน่ะ ใครจะมาว่าอะไรอ่ะ นี่นะคะ อันต่อไปก็คือ อันไหนวะ อ๋อ อันนี้คือแว่นกันแดดร้านเพื่อน เฮ้ยจริงๆแอมมีอีกนะ แต่มัน มันหายไปไหนวะ ไม่เป็นไร นี่คือไม่ใช่แว่นกันแดด เออแว่นเขาเรียกว่าอะไรเว้ย เพื่อนให้มา เพื่อนจะเปิดร้านแต่เพื่อนยังไม่เปิด อ่ะ อันนี้เก็บไปก่อนดีกว่า ต่อไปจะเป็นหมวดแว่นกันแดดนะคะ ซึ่งเอาจริงๆปะ มีอันที่ใช้จริงๆอะไรเงี้ยอยู่อันเดียวหนึ่งอันถ้วน Blue Elephant นะคะ ตอนนั้นได้มาแล้วคือแบบชอบมาก คือปกติหน้าแอมเนี่ยทุกคนมันจะเป็นหน้าที่แอมรู้สึกว่าใส่แว่นกันแดดไม่ค่อยสวยอะไรอย่างเงี้ยนะ คิดไปเองเปล่าไม่รู้ ถ้าใครมีทรงไหนแนะนำอะไรเงี้ยก็บอกได้ แต่ของ Blue Elephant นะคะ ทรงนี้น่าจะชื่อกิกกี้อะไรประมาณเนี้ย แอมรู้สึกว่าแบบ ใส่ได้ เออ เป็นไง เลิศปะ ซึ่งเนี่ยคือมันเท่มากทุกคน มันเป็นแว่นกันแดดแรกที่เราเปิดใจให้แล้วรู้สึกโอเคมาก คือแบรนด์นี้ถ้าจะไม่ผิดเขาจะเป็นของเกาหลีนะ แล้วก็ตอนนี้ของไทยมีแล้ว พวกแบบ Freak Store มั้งประมาณเนี้ย ซึ่งอุปกรณ์อะ ไม่กองแก๊ง ไม่เกิงกังเลย โอเคมาก ไม่ไม่ได้แบบกะโหลกกะลา เออ รู้สึกว่าเป็นแว่นกันแดดราคาหลักพันนะ ที่แบบว่าราคาแบงค์เทาแบบ สองใบอะไรเงี้ย ที่แบบรู้สึกโอเคมาก แล้วก็อยากจะไปดูรุ่นอื่นอีกนะคะ นี่ใครชอบแว่นกันแดดก็สามารถไปตามกันได้ แว่นที่แอมมีก็จะประมาณนี้ทุกคน เป็นยังไงกันบ้าง ใครอยากได้พิกัดหรือว่าอยากให้รีวิวอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ จริงๆอาจจะมีแว่นอื่นอีกนะ แต่ว่าเดี๋ยวเก็บไว้มารีวิวรอบสองละกันค่ะ ไปทำงานก่อนแหละ บ๊ายบาย